เอาให้ชัด สบู่เบนเน็ตดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง หกปีซ้อน
ถกเถียงกันเยอะนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเรื่องการสอดไส้เนื้อหาที่มีการจะเตรียมนิรโทษกรรมหรือว่าพ้นผิดของกลุ่มนโยบายกับเรื่องการบริหารหรือการจัดหาวัคซีนหรือเปล่าจากพรกมาสู่ร่างพระราชบัญญัติในวันนี้ที่มีการเห็นชอบให้แก้ไขพรบโรคติดต่อโดยคณะรัฐมนตรีด้วยแต่ยังต้องมีกระบวนการในการรับฟังความเห็นหรือว่าให้กฤษฎีกาตีความแต่คำถามคือมันมีไหมไอ้ที่ว่ากันว่าสอดไส้และมันคืออะไรติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
สังคมจับต้องทันทีหลังกระทรวงสาธารณสุขพยายามเสนอร่างพระราชกำหนดจำกัดความรับผิดบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือที่รู้จักพระราชกำหนดนิรโทษกรรมวัคซีน เมื่อเจาะลึกรายละเอียดพบว่ากฎหมายฉบับนี้คุ้มครองสามกลุ่มซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยโควิดไม่ต้องรับผิดทางแพ่งทางอาญาทางวินัยและทางละเมิด แต่มีข้อสงสัยในกลุ่มที่สามที่ระบุละเว้นโทษให้กับบุคคลหรือคณะบุคคลที่มีส่วนในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงยารักษาโรคและวัคซีน เกิดคำถามตามมาทันทีว่ากลุ่มที่สามน่าจะเป็นกลุ่มบุคคลระดับสูงที่มีอำนาจตัดสินใจเชิงนโยบายรวมทั้งจัดหาวัคซีนด้วยใช่หรือไม่นำมาสู่การยื่นคัดค้านจากหลายกลุ่มในเวลาต่อมา
คือคุณพูดมาถึงบุคลากรระดับปฏิบัติการ แต่ผลที่ออกมาข้างในมันมีบุคลากรในระดับนโยบาย มันจึงไม่แปลกใจเลยว่าเขาจะตั้งจะมีคนตั้งคำถามว่านี่เป็นการสอดไส้ใช่หรือไม่ เพราะว่าในเมื่อคุณพูดถึงความสำคัญมาอย่างหนึ่งแต่พอปฏิบัติเป็นอีกอย่างหนึ่งจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้รับเหตุผลจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะออกมาชี้แจงเหตุผลเลยว่าทำไมพรกร่างพรกฉบับนี้จึงต้องมีการนิรโทษกรรมครอบคลุมไปจนถึงผู้ที่มีหน้าที่ในการจัดหาวัคซีนหรือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานระดับนโยบายด้วยค่ะ
ขณะที่ต้นขั้วอย่างรัฐมนตรีสาธารณสุขยืนยันว่ากฎหมายฉบับนี้คุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์อย่างแท้จริง กระแสคัดค้านที่ถาโถมหนักทำให้รองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามให้กระทรวงสาธารณสุขทบทวนกฎหมายฉบับนี้อีกครั้งเนื่องจากมองว่ายังไม่จำเป็นในขณะนี้ แต่ทว่าวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติร่างพรบโรคติดต่อฉบับแก้ไขเพิ่มเติมโดยมีการเพิ่มหมวดสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขโดยไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเช่นเดียวกับหลายฝ่ายต่างจับตาว่าการแก้ไขพรบฉบับนี้อาจจะมีการสอดไส้กฎหมายนิรโทษกรรมฝ่ายนโยบายซึ่งมีเนื้อหาเดียวกับร่างพระราชกำหนดก่อนหน้านี้ที่ถูกให้ทบทวนเนื้อหาหรือไม่ขณะที่ฝากฝั่งภาครัฐยังไม่ชัดเจนเช่นกันว่าจะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมต่อหรือไม่หรืออาจจะพิจารณาใส่เนื้อหานิรโทษกรรมในพรบฉบับนี้หรือแยกเป็นกฎหมายพระราชกำหนดต่างหากหรือไม่ อัญชุลีศิลปานวกุลเอาให้ชัดรายงาน
ติดตามกันต่อไปกับคุณพิรุธอัญชิลีด้วยและหมดเวลาเอาให้ชัดพบกันพรุ่งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ